ครับสวัสดีครับ มึงปลาลูกคอกกินอาหารเม็ดนะครับเด้อ เอ่อเป็นปลาลูกคอกที่อยู่ในเอ่อ ในคลองนี่นะครับเด้อเป็นคลองใส่ไก่อยู่บ่อปลาเข็งนะครับ ผมโยนอาหารเม็ดเม็ดหน่อยให้มัน นะครับมึงมันกิน นะครับ เอ่อบ่ต้องเอามาอนุบาลละผมว่าสิบ่เอามาอนุบาลแล้วครับ เนี่ยก็เลยปล่อยปล่อยธรรมชาติในคลองแล้วเฮา โยนอาหารให้มันเดี๋ยวมันก็ กินของมันเองครับนะครับ มันจะมี ปลาไปเลยเลย ฮะ นั่งจอบเอาครับ นี่ ฮะ เป็นปลาคอน้อยนะครับอยู่ในบ่อปลาเข็งนะครับ อ่า อยู่บ่อปลาเข็ง ปลาลูกคอกนะครับใส่ก็อยู่ประมาณสามบาทนะครับสามบาทสามบาทห้าบาทนะครับไม่รู้ห้าบาทมันมีขายป่ะ นะครับแต่โยนอาหารให้มัน โยนให้กับทำทาแลนนี้ครับเดี๋ยวเขามากินหา ปลาปลาคอหน่อย เป็นพ่อปลาคอหน่อยแล้วครับพ่อมกแล้ว <laughs> มันก็กินอาหารเม็ดครับเป็นอาหารเม็ดเอ่อ เม็ดขุนครับถ้าเม็ดใหญ่มันก็กินอยู่เลย อาหารเม็ดใหญ่มันก็กินครับเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บก่อนว่างนี่ ครับ นะฮะ เม็ดใหญ่มันก็กินอยู่ นะครับเห็นก็เห็นตอดอยู่มั้งหันครับ เดี๋ยว เดี๋ยวโยนอาหารเม็ดหน่อยให้มันเบิ่งครับ ฮึบ ยังเขามากินอ่านะเขามากินอยู่ครับนะ อ่าฮะ เขามากิน ไม่ต้องคุ้นนะครับอ่ารอดเปอร์เซ็นต์รอดซ้ำใดกับซ้ำนั้นนะครับเด้อตอนนี้ผมใส่อาหารแต่มันมีปลาลูกคอกนะครับเด้อ ผมใส่อาหารเม็ดหน่อยนะครับ เอ่อ โยนหล่อๆมันไปก่อนครับโยนหล่อๆมันแต่มันหน่อยๆพอละครับโยนหล่อๆให้มันถึกกินก่อนนั่นให้มันสามารถกินได้นะครับ พอมีอันนั้นนะครับพอตัวหล่อมันจักหน่อยนะครับ นะครับ โอ้ท้องห้องแล้ว คน คนท้องห้องแล้วอืมอืม อยู่ประมาณนี้ครับอันนี้อยู่บ่อปลาเข็งนะครับเด้อ นะครับ อยู่บ่อปลาเข็ง เนี่ยเดี๋ยวมาทางนี้อ่านี่ครับ ทางนี้ก็ไหลจังหน่อย อยู่บ่อปลาเข็ง โยนหล่อมัน นะ ไม่อาหารก็เบิ้งดีครับเบิ้งดี ห้ามปลากินเงี้ยเบิ้งดีครับ นะครับ ถ้าในหอดบ่ออื่นนะครับถ่ายคลิปก่อน นะฮะ อาหารปลาข้อน้อยนะครับ เออมาจังหวะด้วยครับจังสิได้เห็นมันถ้ามาบ่ท่วมจังหวะมันก็ จอบผมก็จอบเรื่อยๆนะครับเนาะพอเห็นพอเห็นมันขึ้นตัวหนึ่งสองตัวก็ เอ่อโยนลองโยนอาหารลงไปให้มันเบิ่งนะครับเนาะ มันก็กินมันก็ขึ้นมาพากันขึ้นมาครับยืนนิ่งๆปลานี่มันย่านย่านคนครับ ย่านคนนะปลาเค็ง นะเห็นบ่บ่ กล้อง มันย่านมันย่านคนครับมันย่านมันมันก็บ่เชิงว่าย่านคนหรอกครับ เออ เนี่ยพวกนกพวกหยังมันก็หลายไหมครับมา นกก็หลาย นะครับ พวกนกพวกหยังมันก็หลายมันก็เลยไอ้เป็นย่านๆนะครับเนาะ ปลาลูกคอก ตอนนี้บ่ต้องว่าอนุบาลแล้วครับผมตอนนี้ผมบ่ได้เอามาอนุบาลแล้ว นะครับ ตอนนี้ก็บ่ได้มาอ่าตักขึ้นมาอนุบาลแล้วครับเดี๋ยวปล่อยเออเออเออ ยังกัด ปล่อยปล่อยอันธรรมชาติจักหน่อยนะครับ ปล่อยปล่อยมันอยู่ลองปล่อยมันเบิ่งครับว่ามันเป็นจังได นะครับ ลอยเต็มอยู่ครับ กล่องบุรุษกล่องเห็นบ่ นะครับ อันหน่อยน้ำขุ่นน้ำครับบ่อนี่ มันเป็นเอ่อเป็นบ่อปลาเข็งน้ำมันก็เลยขุ่นนะครับ ซูมเบิ่ง ต้องซูมยังเห็นครับ ซูมยังเห็น ซูมยังเห็น เป็นตะเบิ้งอยู่ครับเป็นตะเบิ้ง มันซ่อนไหมครับเอ่อ ปลาบ่ได้ซื้อไหม เอ่อเป็นปลาที่อัน เอ่อบ่ได้ซื้อไหมแล้วก็อัน เอ่อผมซื้อที่จริงก็ซื้อแล้วซื้อมาตั้งปีที่แล้วไหมครับแล้วก็มันบ่ได้เอ่อมันบ่ได้ซื้อเพิ่มจังซี่ไหมซื้อทีเดียวจังซี่ไหม แล้วก็ตอนแรกก็สิปล่อยหลายๆปลาเนาะครับผมผมคิดความคิดผมว่าปล่อยหลายๆปลามีอยู่สิบสอง สิบสามบ่อ เป็นคลองใส่ไก่เนาะครับว่าสิปล่อยหลายๆปลาแล้วบัดที่นี่มันเอ่อ คอมันกินพื้นที่ไปหมดแล้วนะครับ มันก็ปล่อยปลากินพืชบ่ได้ถ้าปล่อยก็ปล่อยช่วงมันน้อยๆไหมครับปลาเค็ง ปลาเค็งขึ้นมาสวบ ปลาเค็งก็หลายนะครับ ปลาเค็งเดี๋ยวผมรอปลาเค็ง มาบ่ อ่ะ ปลาเข็งมาปลาคอสิหนีเด้ นะครับ เนี่ยมันก็เข้าไปกินที่กัน นะฮะ มันเข้าไปกินที่กัน ฟังทางนี้หลายนะครับ เห็นเงาหน่อยๆนะครับ ฮะ ปลาเค็งก็ขึ้นมากินอยู่ครับ อืมปลาคอเนาะอ่อนซ่อนครับอ่อนซ่อน นี่ ปลูกต้นไม้ท่านแล้วอยู่ครับเรือปักสมโอ <laughs> บักสมโออัน เป็นยังล่ะ บักสมโอมันหักบ่เดินไหมครับผมก็เลยย้ายหมองผมสงสัยว่ามันอัน ไอ้ น่าจะเป็นน้ำดินครับมันบ่มักดินเหนียวของผมเป็นดินเหนียวเนาะครับผมก็เลยเอาออกย้ายหมองแล้วเอาเอ่อทุเรียนต้นน้อยมาลงแทนครับ ตอนนี้ปลูกท่านได้เสร็จอยู่ เดี๋ยวมื้อหลังนี่อัปเดต เรื่อยๆครับต้นทุเรียนตายบ่ตาย ตายไปต้นหนึ่งแล้วครับแต่อัปเดตไปตอนปลูกแล้วครับ ทุเรียน อ่า เม็ดใหญ่มันก็กินครับเม็ดใหญ่ เม็ดใหญ่มันก็คาบ คือยังตอดกินไปเรื่อยๆคือลูกลูกปลาทับทิมไหมครับที่ผมผมมีอัน อีกจุ่มหนึ่ง ผมมีอันลูกปลาทับทิมอยู่ ลูกลูกปลาทับทิมเอ่อมันก็ค่อยตอดกินมดอีหลีไหมครับมด ว่านลงไปเท่าไรก็มดค่อยๆมันก็ค่อยตอดกินผมใส่ตาอาหารเม็ดกลางครับบ่บ่บ่ได้เปลี่ยนขนาดเลยบ่ได้ใส่เม็ดเล็กหรือเม็ดเม็ดใหญ่เม็ดหยังเลย ใส่ตาอาหารเม็ดกลางใส่มือละคุคู่ถังคู่น้อยนะครับคู่เล่นน้ำสงกรานต์ตะกี้ไหมครับ เขียวๆขาวๆนะครับ นะครับมันก็ขึ้นมากินของมันเลยนะครับเม็ดน้อยเม็ดใหญ่ต่อ โอเคครับเป็นตะเบิงสีซ้ำนี่ อยู่บ่อปลาเค็งซ้ำ <laughs> อยู่บ่อปลาเค็งอีกต่างหาก นะครับ ขึ้นมากินแต่เขาอยู่นิ่งๆอยู่ พยายามอยู่นิ่งๆนะครับ นี่ฮะ ซูมไปอีกเห็นป่ะอ่า อ่า ปลาข้อน้อยครับปลาข้อน้อย ปลาข้อน้อยพ่อหมก ร้อยว่าเป็นไตวะ นิ่งครับเลย เดี๋ยว เฮ้ย ไปแล้ว <laughs> นิ่งครับเลยจอบ <laughs> เพราะว่ามันไต คักขนาด ครับอยู่นี่เรือนี่เรือปลาไปแล้วพากันอิ่มแล้วครับบ่บ่ตอดบ่ยังแล้ว พากันลอยลำแล้วตอนนี้ นะฮะ พากันลอยลำแล้ว โอ้ปลาเค็งขึ้นเมื่อกี้ นะ ทางพุ่นก็มี นะฮะ เป็นตะเบิ้งครับง่ายครับอ้วน ผมก็มักเนาะ กลับมาใช้ชีวิตแบบนี้เนาะครับเนาะออกจากงาน ออกจากงานมาโอเคเลยครับโอเค เอ่อ work work สำหรับชีวิตแบบนี้บ่ได้ดิ้นรนยังมากมายนะครับ แต่ต้องเตรียมให้พร้อมเท่านั้นแหละครับอืม ประมาณนี้ปลาเค็ง ปลาเค็งอะไรปลาคอจุ่มนี่ครับ คอหน่อยลูกกูสิบวินสิเนาะนางยองๆอยู่นี่ ครับ โอ้ปลาเค็งขึ้นมาพากันหนีหมดเลยวะ <laughs> ปลาเค็งขึ้นมากินอาหารนะครับพากันหนีหมดเลย อืม มันบ่อัน ให้อาหารแล้วมันบ่บุมบัมบุมบัมคือของผู้อื่นไหมครับแต่พยายามปรับไปเรื่อยๆนะครับพยายามให้มันเสมอนะครับ พยายามให้มันเสมอมันจังบุมบัมบุมบัมตึกปลามันหน่อยนะไหมครับผมปล่อยอันพ่ออันมันบ่อังไหมให้มันใหญ่ไหม กะว่าให้มันใหญ่เราอีกอย่างบ่ได้เล็งนะไหมครับบ่ได้ให้เล็งอาหารมันนำ ให้ซุมื้ออยู่ครับหมดทีหน้าสิบก็บ่นี่คุคุคุน้อยๆนี่ครับนี่ คู่น้อยๆนี่ เดี๋ยวเราซูมเบิ่งนะครับ นี่ครับคู่น้อยๆนี่คู่เล่นสงกรานต์นี่ครับ ประมาณโลหนึ่งโลน้อยๆนะครับเด้อ ประมาณโลน้อยๆ นะครับ แต่พอซูมมันก็ไกลๆอีกหน่อย อ่าอ่า โอเคครับผมคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับเด้อเดี๋ยวต้องไปเฮ็ดเบียกต่อ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณที่คนที่เขามารับชมรับฟังนะครับเด้อขอบคุณครับ